โอเคครับผมทุกๆคนทางบ้านหวัดดีเลยครับผมเดี๋ยววิดีโอนี้นะกระจกกลับ คือตอนแรกผมว่าจะเอาสูบอะ ผมว่าจะเอาเครื่องดูดน้ำมาดูดอีกแต่ผมมองว่าไม่เอาละ มันไม่มีไอเนี่ย สายยางนะ ผมก็เลยเลิกแผนนี้ไป ผมจะไม่สูบนะครับผมจะดูดแทนวะ ผมจะดึงขึ้นเลยผมไม่สูบละเอาละเดี๋ยวเรามาดึงขึ้นเลยนี่จะเป็นครั้งแรกนะครับทุกคนมันเคยมีเหตุการณ์รถแมคโครจมอยู่เนี่ย ครั้งหนึ่งหรือเปล่าครั้งหนึ่งหรือสองครั้งเนี่ยกับซานี่นะครับผม แล้วก็มีครั้งนี้อีกนะครับผมคือจะมีไม่กี่ครั้งนะที่รถขุดจมอ่ะแล้วเอารถขุดมาช่วยอย่างเงี้ยคุณผู้ชมห้ามพลาดนะครับผมสำหรับคลิปแบบนี้นะครับช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ <laughs> ไปออกลูกขายของซะแล้วนะท่านผู้ชม ไปคือมันจะมีเอาจริงเอาตรงๆก็มีไม่บ่อยนะครับมีไม่บ่อยเลยที่รถจะจมอย่างนี้เนาะ นะครับผมก็ ในการจมอย่างนี้เขาจะเปิดประตูนะครับเปิด ฝาเครื่องเปิดกระจกนะครับทุกคนในการจมแบบนี้นะโอ้โหเรารู้สึกว่า เอียงหนักใช้ได้เลยนะ จมมาประมาณ2วันแล้วครับผมนะสูบน้ำไม่แห้งสักทีครับ จมมาประมาณ2วันแล้วไปเดี๋ยวไปเอารถลงกันเลยแล้วก็เดี๋ยวจะมาลุยกันเลยครับผมไปเดี๋ยวเริ่มกันเลยเนาะท่านผู้ชม ปึ๊บ โอเคนะไปเดี๋ยวเริ่มกันเลยเนาะสตาร์ทเครื่อง เฮ้ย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  ปืดูกันขับผสมจริงครับผมไป เริ่มกันเลยครับ ปึ๊บ โห ไปครับทุกคนครับ ค่อยๆลงนะครับผม เอ้ยมันลวนอะไรเนี่ยมันลวนอะไรอะไรอะไรเรียบเหรอลิ้นพัน ปึ๊บ ค่อยๆลงนะครับผม เฮ้ยลงดิอะไร กดเดินไม่เดินมันคืออะไรเนี่ย โอ้โห ปกติมันจะล้อยกนะแต่อันนี้รู้สึกว่ารถจะไม่หนักนะครับก็เลย จะเบาๆหน่อย ก็เลยล้อจะไม่ลอยนะครับ โอ้ย รถเร็วจังวะ เอาถอยดิเอามึงหมุนไปไหนนะโอ้ย มันหมุนไปไหนเนี่ย ไหนบอกค้ำบิดไม่ได้ไงแล้วมันหมุนไปได้ไงยังไงอ่ะ โอ้ไม่มีอะไรสมจริงเลยท่านผู้ชมเว้ย คือรถมันจะเด้งๆแล้วก็บักๆหน่อยนะครับผม มันเอาง่ายๆรถมอดมันจะไม่เหมือนรถในเกมนะครับผม จะมีรถมอดที่เหมือนรถในเกมที่สุดก็คือจะเป็นเจ้าจิ้งจกคันนั้นแหละที่เปลี่ยนสีได้ คันนั้นจะสมจริงที่สุดนะครับผมจะเป็นรถขุดที่สมจริงที่สุด นะครับผม ระบบอะไรเอา ระบบอะไรนี่สมจริงหมดนะครับ มาเดี๋ยวมาช่วยละ เดี๋ยวนะ อันนี้มันลวนเกินไปเดี๋ยวผมขออนุญาต ถอดใส่ใหม่แป๊บนึงโอเคตัดน่าจะ ได้แล้วมั้ง โอเคครับผม โอเคครับไปเดี๋ยวเรา มากู้กันเลยครับผมโกเบมากู้รถ โกเบด้วยกันนะครับผม โกเบกู้โกเบ โอ้ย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 ทำไมถึงเป็นอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวทำทางลงก่อนแล้วกันนะ ทำทางลงก่อน โอ้ยผมก็ไม่อยากกดตัวเองสักเท่าไหร่นะเพราะว่าถ้ากดแล้วเดี๋ยวมันจะ เขาเรียกว่าอะไรมันจะไอเนี่ย โอ้โหถ้าไม่กดมันก็ตักไม่ได้เลยนี่หว่า มันจะทะลุนะครับเวลามาดึงรถมันจะดึงไม่ได้นะครับ มันจะทะลุ ช่างมันเถอะไปลงไปเถอะไป ฮะ อ๋อ ไม่ค่อยลึกสักเท่าไหร่นะครับผม เฮ้ย ทำไมผมรู้สึกว่ามันใกล้ๆวะ มันจะดึงยากนะเนี่ย ถ้ามันใกล้ไปมันก็ไม่ดีนะมันจะดึงยากนะครับ เดี๋ยวลอง sample ดูก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชม ลองแบบว่าเกาะแล้วก็ไอ้นี่ดูก่อนนะ เดี๋ยวผมจะลอง เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวผมจะไปสตาร์ทเครื่องรถคันข้างล่างดูนะครับทุกคน เดี๋ยวจะไปลองสตาร์ทเครื่องดูนะ ว่ามันจะติดอยู่หรือเปล่าน่าจะติดอยู่แหละ นะครับผม โอ้โห โอ้โหสตาร์ทปุ๊บ ตัวบุ้งกีแม่งออกเลยอ่ะ ตอนนี้คืออันนี้คันนี้สตาร์ทแล้วนะครับ เดี๋ยวจะยืด arm ออกอีกนะครับผมเพราะว่า คือตอนนี้คือมัน เดี๋ยวจะลองยืด arm ออกนะครับท่านผู้ชม เบาๆนะครับต้องเบาๆนะ ต้องเบาๆเดี๋ยวผมปรับความเร็วลงอีกก่อน มันแรงไม่ได้เลยครับผมมันแรงไม่ได้เลยท่านผู้ชม มันทำเร็วไม่ได้เลยครับ ดูดิโอ้โหแม่งจอยแม่งก็รวน ไม่เป็นใจเลยวันนี้ มาดูกันว่าจะ ดึงขึ้นหรือเปล่านะครับทุกคน เราจะเอาใจช่วยนะครับผมมา เดี๋ยวจะเอาใจช่วยนะครับ เดี๋ยวเอาโกเบคันนี้ดึงขึ้น โอ้บูมยาวเหมือนกันนะเนี่ย เนาะ บูมยาวเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย แม่คันนี้ก็เร่งตลอดเวลาเลย โอ้ยเอาเดี๋ยวถ่ายภาพก่อนนะครับผมไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่านะท่านผู้ชม ลองดูครับ วันแรกนะครับผมวันแรกมาเริ่มไปเริ่มปฏิบัติการแล้วครับผม มา เริ่มปฏิบัติการแล้วครับท่านผู้ชมครับเอาแล้วนะเอาแล้วนะผมจะดึงแล้วนะ เอานะเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ เฮ้ย เฮ้ย เอานะเกาะบุงกีครับผม ค่อยๆนะเห็นไหมท่านผู้ชมคุณผู้ชมเห็นไหม โอ้ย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  ดึงอาร์มแล้วครับผมดึงอาร์มแล้วนะ ผมดึงอาร์มแล้วนะ ผมดึงอาร์มแล้วนะครับตอนนี้ เอ้ยเอ้ยอุ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว อุ้ยไม่ไหวไม่ไหว อ๋อผมมองว่าต้องเอา เขาเรียกว่าอะไรวะ มันต้องเอาลงหรือเปล่า เฮ้ย มันต้องเอาบูมลงหรือเปล่าวะ เอ้ยเอ้ยโอ้โหไม่มาเลย โอ้ย ไม่มาว่ะท่านผู้ชมไม่มาว่ะ ยังเดี๋ยวผมลองเอาบูมลงดูดิ เดี๋ยวเอาบูมลงต่ำๆดูนะ แม่แล้วผมขับคนเดียวนะท่านผู้ชมหรือว่าเราต้องดึงตรงๆวะ ดึงตรงไม่ได้ดิ มันสวิงไปมันก็ตูดมันติดดิ โอ้โห เสียงแม่งกระหึ่มยิบหายเลยท่านผู้ชมเอ้ย เสียงกระหึ่มมากเสียงกระหึ่มมาก รถไฟ ไฟอะไรมันไปเยอะอะไรขนาดนี้วะเนี่ยโอ้ย เอาใหม่นะเอาใหม่นะแม่ไอ้นี่ก็ถ่ายรูปอย่างเดียวเลยนะ เอาใหม่นะมาเอาใหม่อีกรอบนะ เอาใหม่อีกรอบนะ อันนี้ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่านะ ค่อยๆครับผม เวลาดึงเนี่ยต้องให้มีผู้มีประสบการณ์นะอุ้ย เอาแล้วเอาแล้วขยับแล้วท่านผู้ชมขยับแล้ว เดี๋ยวผมถอยขึ้นมาอีกก่อน คุณผู้ชมมองเห็นไหม เอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้ยหลุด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  นี่แหละสาเหตุที่ทำที่ยืนไม่ได้ สาเหตุที่ไม่ทำที่ยืนอ่ะ เอ้ยฮึบ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาเอ้ย อุ้ยมาแล้วมาแล้วอุ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหหลุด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 อะไรวะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาแล้วเอาแล้ว มาอยู่ท่านผู้ชมมาอยู่ ไม่ง่ายนะไม่ง่ายนะ เฮ้ย อืด เอ้ยเอ้ย เอ้ย ไม่ง่ายไม่ง่ายท่านผู้ชมไม่ง่าย ไม่ง่ายครับไม่ง่ายไม่ง่ายเลยไม่ง่ายเลยอุ้ย อุ้ย ขึ้นปะเนี่ย เอาละตอนนี้รู้สึกว่าจะขึ้นมาได้นิดนึงแล้วนะครับผม เอาละเอาละโอ้ ไม่ง่ายท่านผู้ชมไม่ง่ายครับผมงานนี้ไม่ง่ายครับท่านผู้ชมครับ เอาว่ะมีเหนื่อยกันนะมีเหงื่อตกกันนะนิดนึงอ่ะ โอ้โห ไม่ง่ายครับผมเราใช้โกเบคันหนึ่งยืนอยู่ข้างบนเลยนะครับ เรา รู้สึกว่าเดี๋ยวจะไปต้องไปตัดไม้นะครับผม เดี๋ยวต้องไปตัดไม้ว่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปหาไม้ก่อนนะ ตัดไม้มาลองครับทุกคนครับ เดี๋ยวผมไป หาเอาต้องเอาโกเบไปล้มต้นไม้มา วางนะครับผม ต้นนี้น่าจะได้อยู่มั้ง หาต้นเล็กๆเอาเนาะ เอานี่ได้ต้นนี้ได้ ต้นนี้ได้ต้นนี้ได้ ปั๊บ ขอแค่อย่าทะลุก็พอนะครับผม ไม่ง่ายไม่ง่ายไม่ง่ายท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปเอาโกเบมาเอาไม้กันดีกว่า ตอนนี้ถ้าเรา ขึ้นมามันจะโล่มนะครับทุกคน อุ้ย วันแรก ยังไม่ขึ้นครับถ้าขึ้นมาตรงนี้มันจะโล่มนะครับ ปึ๊บ โอ้ย หินแม่งก็เยอะจริงๆ อยากเอาหินออกชิบหายเลย ผมอยากเอาหินออกมากนะครับ เดี๋ยวเราไปเอาไม้ก่อนครับทุกคน ดูที่ว่าแรงมันจะเยอะขนาดไหน โอ้เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่อุ้ยอุ้ย เอาเรื่องอยู่ มุงกี้ 0.93 นะครับทุกคนสำหรับ โกบีรุ่น 10 คันนี้นะครับผม <laughs> โอ้ยเขี่ยเป็นลูกหมาเลยอ่ะ เขี่ยเป็นลูกเลยครับผม มันต้องเอาต้นไม้ครับทุกคน มองไม่เห็นว่ะเดี๋ยวจะล้มต้นไม้ให้ดูนะครับสมมุติว่ามันยังไม่ตัดนะ สมมติว่ายังไม่ตัดนะ โอ้ยมองไม่เห็นเอาไกลๆแล้วกันนะ ล้มต้นไม้บ้านไหนพาล้มอย่างนี้วะ <laughs> ต้ม ปึ๊บเดี๋ยวผมเอาใบออกก่อนนะ หินแม่งก็เยอะเยอะจากอะไรก็ไม่รู้ หินแม่งเยอะชิบหายเลย มันต้องเอาใบออกเอาออกด้วยโอเค เอาไปสัก2ต้นไปมีอีกสักต้นไหม เอามาสัก2ต้นเนาะ ไม่ต้องเอาต้นใหญ่ครับทุกคนเอาต้นประมาณนี้ ตัดมาเลย วันแรก น่าจะยังไม่ขึ้นครับผม โอเคมา โหมันไม่น่าจะไปกับเรานะเนี่ย มันไม่เหมือน Construction นะดิ มันไม่น่าจะไปกับเรานะเนี่ย ดูเวลาหมุนนะ โอ้โหมึงเป็นกันสั่นหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โห แต่เวลาเดินหน้าถอยหลังมันไปนะครับ ไหนวะ ปึ๊บ อ่ะ อุ้ย ต้มโอ้โหพังทลาย เดี๋ยวมาเอาไม้นะครับเพื่อไปลองนะครับผม เอากิ่งออกก่อน กิ่งก้านใบชาชาใบก้านจริงคุณผู้ชมเคยฟังไหม ฝนตกลงมาจริงๆชาชากิ่งก้านใบอ่ะ เพลงลูกเสือครับผม เอาผมติดอะไรวะติดบุ้งกีไอ้บ้า ไป ดึงวันแรกยังไม่ขึ้นนะครับผมถ้าขึ้นมาก็โลมอยู่ดีครับเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันต้อง เอาไม้ไปลองครับ โอ้อะไรวะเนี่ยเฮ้ย แม่งใช้คนยกได้ก็ไม่บอก ผมก็อยากใช้รถขุดอ่ะไม่งั้นจะเอารถขุดมาทำไมเนาะ มันเป็นกันสั่นครับ <laughs> มันไม่เหมือน Construction ที่จะยกได้เลยนะครับผม โอ้มันไม่ได้หรอมันไม่ได้หรอบุ้งกีมันทะลุมากๆเลยท่านผู้ชม มันยังไม่สมจริงขนาดนั้นนะครับ มันยังไม่สมจริงขนาดนั้น ว่ากันไปครับผมโอเคเดี๋ยววิดีโอนี้ผมปิดไว้เพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยววิดีโอหน้าเดี๋ยวเรามาเอา ไม้แล้วก็มาลองแล้วก็ดึงขึ้นเลยครับผมวันแรกยังไม่ขึ้นนะสวัสดีครับ